สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวเครื่องเสียงและท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ผมบ่าวหน่อย ชัยยัน ซาวด์ครับ นี่พาพี่น้อง มาชม BEAM 250ครับ ซึ่งผมสั่งซื้อมาอีกคู่หนึ่งครับ เมื่อ 3-4 ปีก่อนสั่งซื้อมาสองตัวหรือว่าหนึ่งคู่ครับ เลยสั่งเพิ่มครับ จากเจ้าเก่าครับพี่น้อง พอดีกะสิพาพี่น้อง มาชมแล้วก็มาทดลองเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ เมื่อคลิปปีกาย น่าจะปีกาย ผมก็ได้ลงคลิป BEAM 250ไปครั้งหนึ่งแล้วครับ ไปชมนำกันครับพี่น้อง ผมจะพาพี่น้องไปว่าได้อิหยังเนี่ยครับ BEAM 250ของ SPE ครับ ไปนำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง BEAM 250 SPE จะมีแร็คมาให้พร้อมครับ แร็คก็สวยงามครับพี่น้อง จะมีถุงครับ มีฝาปิดเรียบร้อยครับพี่น้อง คือ BEAM 250 SPE ครับ ของผมมีทั้งหมดอยู่สี่ตัวครับพี่น้อง มีอยู่สี่ตัว แนวเพิ่นแถมมาครับพี่น้อง ก็คือให้ปลั๊กไฟมาครับ นี่ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟขาออกครับ เอาพุต เพิ่นจะให้มาตัวละหนึ่งอัน แล้วก็สายลิงก์สัญญาณอย่างละเส้นครับ นี่ครับ แล้วก็ให้ปลั๊กไฟครับ ครับ หน้าตาของ SPE BEAM 250ราคาก็บ่แพงครับพี่น้อง พอจับต้องได้ครับ ตามผู้งบประมาณบ่หลายครับพี่น้อง นี่ครับ ของแถมก็คือให้ปลั๊กไฟตัวละอันครับ ตัวละอันครับ สายลิงก์ สายสัญญาณลิงก์ระหว่างอินพุตหรือเอาต์พุต มาอย่างละเส้นครับ ครับ นี่ตัวนี้สัญญาณขาออก ตัวนี้สัญญาณเข้าของไฟครับพี่น้อง ครับพี่น้อง นี่สองตัว นี่สองตัวนี่ ของใหม่ครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่คู่กลางนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ พอดีเอามากะที่มาทดสอบ ด้วยกัน ว่าสัญญาณจะไปนำกันบ่นะ เพื่อเอาไปใช้งานจริง เพื่อเข้าหน้างาน มันจะบ่มีเวลาตั้งครับ นี่ครับพี่น้อง ก็จะพาพี่น้องทดสอบคร่าวๆครับ ได้กล่องแหลกมาคู่หนึ่งครับ บีม2ตัว จะอยู่ในแหลก1แหลกครับพี่น้อง ครับ250ปกติมันก็มีรุ่น300แหละครับ แต่ว่าผม สั่งซื้อมามันเคยใช้250แล้วกันที่ซื้อ300มันก็สิบ่คือกันอีกครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องทดสอบเปิดเบิ่ง ว่าเสียงสิเป็นจั่งใด เพราะว่าบอร์ดผมก็ใช้บอร์ด ราคาบ่สูงครับพี่น้อง ใช้บอร์ดดิสโก้240ครับบอร์ดพอใช้ได้ครับพี่น้อง งบบ่หลายครับ เอา ผมจะพาพี่น้องมาชมเมนู ข้างๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเปิด เด้อครับพี่น้อง ชมวิธีการทำงานของบีม250ครับ กับบอร์ด ดิสโก้ของท่าดาครับนี่ครับ ชมนำกันครับพี่น้อง power เปิดครับ ตัวที่2ครับ ตัวที่3ครับ ตัวที่4ครับพี่น้อง เริ่มลั่นแล้วครับเริ่มทำงานแล้วครับ เริ่มงวยไงงวยไงเริ่มทำงานแล้ว นะครับ สถานที่แคบครับพี่น้อง เอาใต้ไว้ ทาง ใต้หลังคาบ้านครับ ครับพี่น้อง ใกล้จะออกพรรษาพี่น้องเช่าเครื่องเสียงอะไรงานคือที่เริ่มเข้ามาแล้วเนาะครับ ส่วนผมก็มีเล็กๆน้อยๆครับเริ่มเข้ามาครับพี่น้อง เอาผมจะเริ่มเปิดสเต็ปที่1ครับพี่น้องครับ เปิด step ที่1ครับพี่น้อง นี่ครับ บีมเริ่มทำงานแล้ว นี่ครับ step ที่1ผมตั้งไว้ ผมก็ตั้งคร่าวๆครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเร่ง ความเร็วครับพี่น้องใช้ บีม หมุนช้าหมุนเร็ว นี่ครับปุ่มนี้ครับ speed ครับ นี่ครับนี่ ใส่ซ้ายเร็วก็อยู่ที่ปุ่มนี้แหละครับ นี่ครับ แล้วแต่จังหวะที่เขาใช้งานครับพี่น้อง ไป step ที่2ครับพี่น้อง นี่ครับ step ที่2นี่ครับ ช้าเร็วอยู่ที่ปุ่มนี้ครับปุ่มคำว่า speed นี่ครับนี่ครับ speed ครับ ช้าเร็วอยู่ที่ปุ่มนี้ครับ ไป step ที่3ครับพี่น้อง นี่ครับ step ที่3ผมจะตั้งไว้ข้างบนหมายถึงว่าบ่เสียงลงข้างล่างครับ จะเป็นการส่องฟ้าครับพี่น้อง นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ step ที่3เนี่ย นี่จะอยู่แบบนี้ล่ะ งวยง่ายงวยง่ายอยู่ที่แหละครับพี่น้องนี่ เสียงจะอยู่แบบนี้ครับ step ที่3 step ที่4ครับพี่น้องนี่ step ที่4ที่เป็นแบบนี้ เล่นเสียงลงมาข้างล่างเวทีครับ ข้างล่างเนี่ยข้างบนเนี่ยครับนี่จะเป็นกระพริบแบบนี้แหละครับ นี่ step ที่4ครับพี่น้อง นี่จะเป็นแบบนี้จะเล่นเสียงครับ ไป step ที่5ครับ นี่ครับ step ที่5 step ที่5จะวนๆแบบนี้แหละครับ นี่ครับ ช้าเร็วอยู่ที่ปุ่ม speed เด้อพี่น้อง ก็ถือว่าคุณภาพดีเยี่ยมครับบีม SP 250มันเป็นโฆษณาให้เพิ่นครับ แต่ว่าผม ปีแรกผมเอามาใช้อยู่คู่หนึ่งครับเมื่อ3 ปีที่แล้วครับว่าเคยมีปัญหาครับพี่น้องก็ว่ากัน น่าจะประมาณ100เกือบ100งานนะครับ ไป step ที่6ครับ นี่ step ที่6แต่เป็นเสียงแบบนี้ครับพี่น้องนี่ ผมบ่ speed เร็วผมยันมองหาเสียงบ่ทันครับพี่น้อง นี่ครับ บอร์ดดิสโก้ step ที่6ผมตั้งไว้8 step เลยครับพี่น้อง ผมบ่ตั้งไว้หลาย ตั้งหลายก็ตาลาย ผมก็เล่นแค่นั้นแหละครับเล่นแค่อยู่ใน step ที่มันเหมาะครับ ว่า ในช่วงหน้าโอกาสแบบเราต้องใช้ไฟลักษณะแบบใดจังซี่นะครับ เป็นไฟเกี่ยวกับ จังหวะเพลงบ่ ช้าเร็วเราก็เร่งที่ปุ่ม speed เอาครับนี่ ครับ ปุ่มนี้ครับ speed ครับพี่น้องนี่ แต่ว่าถ้าอยากให้ดีก็ ซื้อบอร์ดราคาแพงกว่านี้ครับตัวนี้ก็ 2,000 กว่าบาทเองครับพี่น้อง ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ครับเสียง โอเคครับพี่น้อง เสียงสวยเลยครับ ผมพาไปเบิ่ง step ที่7ครับ ไป7นี่7เป็นแบบนี้ครับพี่ครับ นี่จะกระพริบแบบนี้ครับ ครับ ครับ นี่จะกระพริบแบบนี้ กระพริบแล้วก็หมุน หมุนเป็นเสียงนี่ครับ กระพริบแบบนี้ครับพี่น้อง ครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง ที่7ครับ จะเปลี่ยนแบบนี้แหละครับ นี่ครับ STE ครับ step ที่7ครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ แสงก็จะอยู่ประมาณนี้แต่กลางคืนจะแจ้งนะครับพี่น้อง ผมพาไป step ที่8ครับ ปึ๊บ นี่เป็นแบบนี้ครับ นะครับ step ที่8จะเป็นยิ่งแสง น้อยๆแบบนี้แหละครับนี่ มานี่แหละครับ ครับ นี่สายเครื่องเสียงครับพี่น้องสายเหรียญเสียง ก็ต้องแต่ละปีต้องมีการลงทุนครับ มันเป็นงานบริการ ครับพี่น้อง ผมตั้งไว้8 ครับ คลิปนี้ผมก็ มีแนวมาเว้าสู่พี่น้องฟังกับประมาณนี้แหละครับ ว่าเพื่อพี่น้อง ชาวเครื่องเสียงเพื่อกำลังมองหา beam ที่ราคาบ่แพงปานใดก็ BEAM 250เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับพี่น้อง บ่แม่นว่าแต่เป็นของยี่ห้อนี้ หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ ตั้ง ใช้วิจารณญาณในการซื้อ หรือว่า ซื้อไปแล้ว มันก็คุ้มค่า ต่อการใช้งาน แล้วก็ใช้งานได้ทนทาน ก็คุ้มค่าเงินในกระเป๋าของเรา ที่เราซื้อไปครับ ลงทุนไป เพราะว่าสายบันเทิง สายเล่นเสียงก็ น่าจะคิดคือกันครับพี่น้อง ที่ ใช้จ่าย ในการจับจ่ายใช้สอยในการซื้อ ระบบเสียงระบบไฟต่างๆครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงประมาณนี้ครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ สายบันเทิงสายเครื่องเสียงก็ฝากพี่น้องกด ไลค์กดติดตามครับ ช่องบ่าวหน่อยชัยยัน ซาวด์ ก็ นานๆที่จะได้ลงคลิปยาว มาสู่พี่น้อง เบิ่งครับ คลิปนี้ผมก็ คงจะลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ